วันนี้ FoodtoLover ขอต้อนรับคุณเข้าสู่โลกแห่งรสชาติที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวของเมนู ผัดเปรี้ยวหวานเห็ดหอมกับสับปะรดครับ เมนูนี้ไม่ใช่แค่การรวมตัวกันของเห็ดหอมเนื้อนุ่มและสับปะรดฉ่ำหวาน แต่เป็นการสร้างสรรค์รสชาติเปรี้ยว หวาน เค็ม เผ็ดเล็กน้อย ที่อร่อยกลมกล่อมและชวนให้เจริญอาหาร ไม่ว่าจะเป็นมื้อกลางวันหรือมื้อเย็น เมนูนี้ก็พร้อมที่จะเติมเต็มความสุขและสีสันให้กับโต๊ะอาหารของคุณเสมอ และวันนี้เราจะมาดูกันว่า เมนูคลาสสิกที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์นี้มีที่มาอย่างไร และเราจะสร้างสรรค์ความอร่อยนี้ขึ้นมาได้อย่างไรบ้างครับ ก่อนที่เราจะลงมือทำเมนูนี้ เรามาทำความเข้าใจกับเมนูผัดเปรี้ยวหวานกันก่อนครับ ผัดเปรี้ยวหวานมีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน และได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายไปทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วยครับ ชื่อภาษาจีนคือกูโลรู ซึ่งเดิมทีจะใช้เนื้อหมูนำมาผัด แต่เมื่อแพร่หลายไปในแต่ละวัฒนธรรม ก็มีการปรับเปลี่ยนวัตถุดิบหลักให้เข้ากับท้องถิ่น เช่นการใช้ไก่ กุ้ง หรือแม้แต่เห็ดอย่างที่เราจะทำในวันนี้ครับ เมนูนี้โดดเด่นด้วยรสชาติที่ผสมผสานกันระหว่างความเปรี้ยวจากน้ำส้มสายชูหรือสับปะรด ความหวานจากน้ำตาล ความเค็มจากซีอิ๊ว และบางครั้งก็มีความเผ็ดร้อนจากพริกไทยหรือพริกสดเล็กน้อย ซึ่งทั้งหมดนี้รวมกันเป็นรสชาติที่กลมกล่อม และเป็นที่ชื่นชอบของคนทุกเพศทุกวัยครับ นอกจากรสชาติที่อร่อยแล้ว เมนูนี้ยังเต็มไปด้วยคุณประโยชน์จากวัตถุดิบหลักอย่างเห็ดหอมและสับปะรดอีกด้วยครับ เห็ดหอมมีสารสำคัญอย่างเลนทิแนนที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ลดระดับคอเลสเตอรอล และยังมีสารตั้งต้นวิตามินดีที่จำเป็นต่อกระดูก ส่วนสับปะรดก็เป็นแหล่งวิตามินซีสูง ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน บำรุงผิวพรรณให้สดใส และมีเอนไซม์บรอมิเลนที่ช่วยในการย่อยอาหาร ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ การนำเห็ดหอมและสับปะรดมารวมกันในเมนูนี้ จึงเป็นการเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ และรสชาติที่ลงตัวครับ การเตรียมวัตถุดิบเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เมนูของเราออกมาสมบูรณ์แบบครับสำหรับเห็ดหอมควรเลือกเห็ดหอมสดดอกใหญ่ๆเนื้อแน่นๆ หรือถ้าใช้เห็ดหอมแห้งก็ต้องแช่น้ำให้นิ่มดีก่อนนะครับ ส่วนสับปะรดควรเลือกสับปะรดที่สุกพอดี มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานไม่เปรี้ยวจัดจนเกินไป สีเหลืองสวย กลิ่นหอมอ่อนๆที่โคนลูก จากนั้นปอกเปลือกและหั่นเป็นชิ้นพอดีคำครับ และอย่าลืมเตรียมผักอื่นๆที่มีสีสันสวยงามอย่างพริกหวาน มะเขือเทศ หอมใหญ่และแตงกวาเพื่อเพิ่มรสชาติและสีสันให้กับจานของเราครับ หัวใจของเมนูผัดเปรี้ยวหวานอยู่ที่ซอสครับ การเตรียมซอสให้ได้รสชาติกลมกล่อมเป็นสิ่งสำคัญ เราจะใช้ซอสมะเขือเทศ น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวและน้ำมันหอยผสมให้เข้ากันดีในถ้วยเล็กๆ ปรับรสชาติให้ได้ความเปรี้ยว หวาน เค็มที่สมดุลกันตามชอบนะครับ บางคนอาจชอบรสหวานนำ บางคนชอบเปรี้ยวนำเล็กน้อย การเตรียมซอสล่วงหน้าจะช่วยให้เราทำงานได้รวดเร็ว และควบคุมรสชาติได้ง่ายขึ้นครับ เอาล่ะครับ ถึงเวลาลงมือผัดกันแล้ว ขั้นตอนแรกคือการตั้งกระทะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างแรง ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย เมื่อน้ำมันเริ่มร้อน ใส่กระเทียมสับลงไปเจียวจนหอม ระวังอย่าให้กระเทียมไหม้นะครับ จากนั้นใส่เห็ดหอมที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดก่อน ผัดเห็ดหอมจนเริ่มสุก และมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเห็ดฟุ้งขึ้นมา ประมาณ 2-3 นาทีครับ เมื่อเห็ดหอมสุกได้ที่แล้ว ก็ถึงคิวของผักอื่นๆครับ ใส่หอมใหญ่หั่นเสี้ยว พริกหวานสีต่างๆ และแตงกวาหั่นชิ้นลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดด้วยไฟแรงอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ผักยังคงความกรอบและสีสันสดใสไม่เหี่ยวจนเกินไปนะครับ ผัดประมาณ 2-3 นาที ให้ผักพอสุกแต่ยังคงความกรอบอยู่ เมื่อผักเริ่มสุกแล้วก็เทซอสผัดเปรี้ยวหวานที่เราเตรียมไว้ลงไปครับ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี ซอสจะเริ่มเคลือบผักและเห็ดหอมทั่วถึง กลิ่นหอมของซอสจะอบอวลไปทั่วครัวเลยครับ หลังจากนั้น ใส่สับปะรดหั่นชิ้นลงไปเป็นลำดับสุดท้ายครับ การใส่สับปะรดทีหลังจะช่วยสับปะรดยังคงความฉ่ำและไม่นิ่มเละจนเกินไป ผัดคลุกเคล้าอีกครั้งอย่างรวดเร็ว ประมาณ 1-2 นาที ให้สับปะรดพอสุกและเคลือบซอสทั่วถึง สุดท้าย ชิมรสชาติอีกครั้ง ปรับเพิ่มรสตามชอบ ถ้าชอบหวานเพิ่มน้ำตาล ถ้าชอบเปรี้ยวเพิ่มน้ำส้มสายชู หรือถ้าชอบเค็มเพิ่มซีอิ๊วขาวได้เล็กน้อย เมื่อได้รสชาติที่ถูกใจแล้ว ปิดไฟเตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยครับ เมื่อผัดเปรี้ยวหวานเห็ดหอมกับสับปะรดของเราพร้อมแล้ว ก็ถึงเวลาจัดเสิร์ฟครับ ตักเมนูนี้ใส่จานสวยงาม อาจจะเป็นจานเซรามิกสีขาวเรียบหรู หรือจานสีดำเพื่อขับเน้นสีสันของอาหาร โรยหน้าด้วยพริกไทยดำป่นเล็กน้อย หรือผักชีสับเพื่อเพิ่มความหอมและสีสันครับ เมนูนี้ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยลงตัว หรือจะทานเป็นกับข้าวกับเมนูอื่นๆก็เข้ากันได้ดีครับเพิ่ม หากคุณต้องการเพิ่มเนื้อสัตว์สามารถใส่เนื้อไก่หมู หรือกุ้งลงไปผัดพร้อมกับเห็ดหอมได้เลยครับ หรือถ้าชอบรสชาติเผ็ดขึ้น อาจจะเพิ่มพริกสดหั่นลงไปผัด หรือโรยพริกไทยป่นเยอะขึ้นก็ได้ครับ การปรับเปลี่ยนวัตถุดิบและรสชาติ สามารถทำได้ตามความชอบส่วนตัวเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเมนูผัดเปรี้ยวหวานเห็ดหอมกับสับปะรดในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความรู้ความเพลิดเพลิน และแรงบันดาลใจในการเข้าครัวไปสร้างสรรค์เมนูอร่อยๆกันนะครับ เมนูนี้ทำง่ายอร่อยมีประโยชน์ และที่สำคัญคือสร้างสีสันให้กับมื้ออาหารของคุณได้เป็นอย่างดีครับ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือ กดติดตามช่อง FoodtoLover ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเมนูอร่อยๆ และสาระดีๆเกี่ยวกับอาหารจากธรรมชาติอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ